สดบ่รับประกัน
บ่หักประกันเด้
มันนาบ่สดให้คนเก่าแต่มันยังสดให้คนใหม่
แม่
โอ้ยถึงถึงถึง
หลานสายวันนี้ก็มาตำอีก
อื่นแล้วเอาอีกเด้อ
เพื่อนเอาอีกคนนึง
หมดมือหมดเวรต่ำแต่เข้าเนี่ยบ่ต้อง
ที่ใจเขายกโป้ซะเลย
เบิ่งเบิ่ง
เจอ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 คนใจเลย
แม่มาเขาอีกเลย
บ่เป็นอย่างมาอีกเป็นหมื่นนึง
สองหมื่นนะ
ได้กี่ปีเอ็ดเอานี่มาจับกินเหล้า
สองหมื่นห้า
กินเบียร์แก้มเป็นบัดนี้เนาะ
โอ้กินเบียร์
เบียร์แก้มเด้อเข้าเบียร์เด้อเข้าเบียร์เข้าเบียร์เด้อ
ทั้งทั้งอาณาทั้งเฮ็ดทั้งกินเบียร์
ป้าเสียใจตอนฮอตตีนะบ่ได้
เด้อเด้อเด้อ
เรื่องตอนลูกได้เนาะ
แม่เขาส่งให้เฮาเบียร์เด้อเฮาเบียร์
ส่งให้แม่แล้วแม่เสีย
เบียร์นะ
มืออื่นโยนมาขอนเด้อมืออื่นน่ะ
มาเด้อผู้ใดอยู่มอมอ
ก็ปอตรงก็เบียร์นะ
มา
ต้องย้านโควิด
ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลก็มาเด้ออยู่ต่างประเทศก็มาเด้อ
เอาค่าๆได้น้อย
เออ
เอาเมียให้นี่
เอาเฮาเบียร์
เด้อไปอยู่มอ
เอาปีใหม่ทำคูณ
ผมบ่าวอยู่อเมริกาผู้ใดสนใจนี่ติดต่อหาเด้อสิบอกให้เด้อ
บอกให้เด้อเด้อโสด
มาตามเด้อมื้อนี้มื้ออื่นเฮาสิเฮาสิอานาโยนมาคอน
เอออื่นอยู่นคร
เฮ็ดเองอยู่บ้านแหละ
เอ้ยอยู่บ้านอยู่นาเซียวเด้อ
อ่าบอกนะว่ามันกันจีฮะ
แซ่บหลายเบียร์ก็แซ่
มีผู้สาวไหลเนาะเอ้ยผู้สาวนะ
บ
สาวเก้าเด้อ
ไม่สาวเก่าขาวใหม่ก็
สาวเก้าเด้อ
อืมเก่าขาวใหม่หาวเอ้ย
เออสามีไอ
มาเด้อเมาแล้วนี่น่ะ
ใครเบียร์ที่เมียนเบียร์นี่
มื้อนี้ยังบ่ได้กินเทื่อ
มาแล้ว
มาตามซื่อ
มืออื่นมืออื่น
ตู้ยังตู้ยังเอ้ยนั่นน่ะตู้ตาเสียตู้ตาเสียกว่าก็ตัวน่ะกูตุนอยู่ก็ติดตัวจะไม่ติดตัวตาแต่กี้ตัวน่ะกูนั่นอยู่อะตะกี้นะก็ตัวด้วย
อันอันนี้ใหญ่แต่ผู้หญิงเด้อผู้กินผู้ชาย
บุญแพงประกัน
มือกองว่าที่กินเด้อ
คนละน้อย
คนละน้อยคนละน้อยกินเลยว่าอ่ะ
เอาเสียก็บ่ได้
เสียก็บ่ได้
เสีย
เอาน้อยเอาแม่แม่เด้อ
อันผู้สาวน้อยกินบ่ได้ ผู้สาวใหญ่กินบ่บ่แม่นสาวเฒ่าสาวใหญ่
อันนี้สาวสาวน้อย
เอออันนี้สาวน้อย
บ่อันนี้สาวอายุยังน้อย
แม่สิบสองปี
เอายกกันเด้อปีใหม่ปีใหม่เด้อนี่น่ะ
แล้วแล้วบัดนี้
มาเด้อมีแต่สาว
มาเด้อมาเด้อกดไลค์กดแชร์
มีแต่ผู้ชายผู้สาวทั้งหมดนี่นะ
ผู้เบาเด้อผู้เบา.